วันจันทร์ฉันคอยอยู่อังคารก็คอยดูดูดูเธอเป็นไง พุธเธอก็ไม่มาเช้าสายก็ไม่มีพฤหัสว่างเปล่าศุกร์หรือเสาร์หรือว่าอาทิตย์ ไม่มีวันไหนไม่คิดถึง ไม่มีวันไหนที่เธอจะย้อนมาสู่วันเก่าๆของเรา วันที่ฉันเจอเธอวันที่ได้ใกล้กันวันที่เราจูงมือ วันที่ฉันรักเธอวันที่ฉันพูดไปวันที่เธอรับฟังอีกนานไหมฉันก็ไม่รู้อีกกี่เดือนหรือจะอีกปี กี่หมื่นพันล้านความทรงจำที่มี ไม่เคยไม่คิดถึงเธอ มกราก็ยาวนานกุมภาก็เลื่อนลางมีนาก็ยังเลื่อนลอย เมษาก็ร้อนรนพฤษภาก็ทุกข์ทนมิถุนาว่างเปล่าอีกนานไหมฉันก็ไม่รู้อีกกี่เดือนหรือจะอีกปี กี่หมื่นพันล้านความทรงจำที่มี ไม่เคยไม่คิดถึงเธอ อีกนานไหมฉันก็ไม่รู้ กี่หมื่นพันล้านความทรงจำที่มี ไม่เคยไม่คิดถึงเธอ วันจันทร์ฉันคอยอยู่อังคารก็คอยดูดูดูเธอเป็นไง พุทธก็ไม่มาเช้าสายก็ไม่มีพฤหัสว่างเปล่า
ไม่ว่าจะเป็นสามแยกสี่แยกนั้น เราต้องตัดสินใจ ตัดสินใจองค์ด้วยองค์ความรู้ด้วยสติด้วยปัญญา ว่าเราจะเลือกเดินทางไหนจะซ้ายขวาหน้าหลัง ให้เราเลือกในการเดิน ทุกครั้งครับการส่องกระจกดูตัวเองนั้น ไม่ใช่จะดูเฉพาะความสวยความงามความหล่อ จะต้องใช้แป้งทา เพื่อที่จะมันหายเช่นเดียวกับความรู้พวกเราต้องไปศึกษาความรู้เป็นสิ่งที่ซื้อหาไม่ได้น้อยก็ได้น้อยนะครับตามเขาเรียกว่าบุญดังนั้น อย่าฝากลูกรักว่า นั่นคืออดีตไปแล้วอนาคตนั้นเราต้องเดินหน้าต่อ เดินไปเพื่ออะไร เพื่อที่จะเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบ นะครับโดยเฉพาะการขึ้นบันได นะครับการขึ้นบันไดนั้นบางครั้งมันก็เหนื่อยบางครั้งก็มีอุปสรรคนะครับขึ้นทีละขั้นทีละขั้นนั่นคือความมั่นคงกันนะครับอยากบอกผู้ปกครองว่าเรื่องของเรื่องของทุนทรัพย์นั้นหรือว่าผู้ปกครองนั้นนะครับคนเรานั้นเลือกเกิดไม่ได้ อยากฝากลูกรักพ่อเคยพูดกับพวกเราตลอดเวลานะครับว่าเลือกเกิดไม่ได้แต่เลือกที่ นะครับในนั้นนี้ก็ขอบใจลูกรักนะครับที่อยู่ที่นี่พัฒนาสิ่งต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นม สาม ม หกนะครับเป็นลูกที่น่ารักในในม หกนั้นผมคุกคีตลอดโทรศัพท์ไปหาตลอดเพราะเป็นความเป็นห่วงนะครับฉะนั้นในวันนี้ก็มาถึงแล้ว นะครับก่อนที่จะจากที่นี่ไป ก็พออยากฝากว่านะครับ คิดแล้วทำยิ่งทำยิ่งได้ งานสอนคน นะครับสุดท้ายก็ขอบคุณ นะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตูมเจ้าหน้าที่นะครับองค์การบริหารส่วนตำบลตูมที่ให้ความสำคัญทุกงานมาร่วมงานโดยตลอดขอบคุณท่านรองพงศักดิ์มูลดับนะครับขอบคุณพี่น้องเพื่อนครูบุคลากรนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าของโครงการผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ขอบคุณผู้ปกครองนะครับที่ไว้วางใจให้ลูกท่านนะครับมาอยู่ที่นี่ และก็ขอบใจลูกรักนะครับที่เป็นเด็กดีของครูบาอาจารย์นะครับเป็น ลูกที่ดีของคุณพ่อคุณแม่สุดท้ายนี้ผอ.ก็ขออวยพรชัยนะครับ ในวาระที่พวกเราจบม สาม ม หก ก็อยากนะครับฝากนะครับในหลายเรื่องที่ผ่านมาให้นำไปคิดไปไตร่ตรองนะครับอาศัยคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงปกปักรักษานักเรียนชั้นม หก ทุกคนนักเรียนชั้นม สาม ทุกคนที่จบการศึกษาภาคบังคับจบการศึกษาขั้นพื้นฐานจงประสบแต่ความสุขความเจริญให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บสวัสดีครับ
ค่ะขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการเป็นอย่างสูงค่ะ ในลำดับต่อไปนะคะจะเป็น
ในบางครั้งนักเรียนอาจจะทำสิ่งที่ทำให้คณะครูไม่พึงพอใจบ้าง แต่ในความรู้สึกของคณะครูก็คือการให้อภัยเด็กนักเรียนทุกคนเสมอมา แต่เชื่อค่ะว่าความรู้สึกของเราทุกคนในตอนนี้ คือมีความรู้สึกเป็นเดียวกันว่า เราจะจบจากโรงเรียนนี้ไป เราจะทำอะไรเพื่อโรงเรียนมากมาย แต่เชื่อค่ะว่าทุกคนย่อมมีเป้าหมายในการเดินทางกันทั้งนั้น ในบางครั้งคนเราอาจจะมีทั้งหนทางที่เรา
วันจันทร์ฉันคอยอยู่อังคารก็คอยดูดูดูเธอเป็นไง พุธเธอก็ไม่มาเช้าสายก็ไม่มีพฤหัสว่างเปล่าศุกร์หรือเสาร์หรือว่าอาทิตย์ไม่มีวันไหนไม่คิดถึง ไม่มีวันไหนที่เธอจะย้อนมาสู่วันเก่าๆของเรา วันที่ฉันเจอเธอวันที่ได้ใกล้กันวันที่เราจูงมือ วันที่ฉันรักเธอวันที่ฉันพูดไปวันที่เธอรับฟังอีกนานไหมฉันก็ไม่รู้อีกกี่เดือนหรือจะอีกปี กี่หมื่นพันล้านความทรงจำที่มี ไม่เคยไม่คิดถึงเธอ มกราก็ยาวนานกุมภาก็เลื่อนลางมีนาก็ยังเลื่อนลอย เมษาก็ร้อนรนพฤษภาก็ทุกข์ทนมิถุนาว่างเปล่าอีกนานไหมฉันก็ไม่รู้อีกกี่เดือนหรือจะอีกปี กี่หมื่นพันล้านความทรงจำที่มี ไม่เคยไม่คิดถึงเธอ อีกนานไหม